สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
พิชิตชัย งวดวันที่ สิบหก มีนาคม ให้เลขเด่น สอง สี่ สาม ห้า เก้า นำเลขเด่นพิชิตชัยจัดเป็นชุดสองตัว สอง สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง เก้า สาม สี่ สาม ห้า สาม เก้า สี่ ห้า สี่ เก้า ห้า เก้า เทียบชนกับเสือตกถังพลังเงินดี ชนกับชุดสามตัว เก้า สอง ห้า สอง ห้า เก้า ชุดสองตัว สอง ห้า ห้า สอง ห้า เก้า เก้า ห้า เทียบชนกับเลขประชานิยม ชนกับชุดสองตัว สอง สาม สอง สี่ สอง เก้า ห้า สาม ห้า สี่ ห้า เก้า เทียบชนกับเลขเด่นคู่มือเสี่ยงโชค มีตัวเลขชนกันสามตัวคือ สอง สาม ห้า เทียบชนกับเลขนำลาภอาจารย์ช้าง ชนกับชุดสามตัว ห้า เก้า สอง ชุดสองตัว สี่ สอง สี่ สาม สี่ ห้า ห้า สอง
ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ